สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟังพระคำให้ชีวิตด้วยกันนะครับ ใน วันนี้เรายังอยู่ในหนังสือชนะนะครับวันนี้อยู่ในบทที่ ยี่สิบห้า ระบบความคิด ก็ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยโกแวร์ที่ท่านได้เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้นะครับและก็ขอขอบคุณศูนย์หนังสือเรเดียนนะครับ ก็ได้อนุญาตให้เรานำเอามาอ่านให้เป็นพระพรกับพี่น้องที่สารธรรมนะครับ บทที่ ยี่สิบห้า วันนี้ระบบความคิดครับ พี่น้องครับความคิดเป็นส่วนที่สำคัญที่อยู่ในในตัวสมองในตัวชีวิตของเรา คนเราจะดีหรือร้ายเนี่ยนะครับจะก้าวหน้าหรือถอยหลังเนี่ยจะสร้างการทำลายล้าง หรือสร้างสิ่งดีๆเกิดขึ้นล้วนมีจุดเริ่มต้นจากความคิดครับ ความคิดทำหน้าที่สร้างภาพในใจด้วยการ จินตนาการภาพที่อยู่ในใจ เป็นอย่างไรอารมณ์ของเราคำพูดของเราการกระทำก็จะออกมาเป็นเช่นนั้นครับ เพราะฉะนั้นคนที่คิดเป็นคิดเก่งคิดดีย่อมส่งผลดีทั้งกับตนเองและกับทุกสิ่งที่อยู่ล้อมรอบตัวของเราครับ พี่น้องครับ นี่เป็นความจริงของ ของพื้นฐานที่เป็นหลักการที่สำคัญในชีวิตของคนเราทุกคนเลยครับ เพราะฉะนั้นความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ไม่มีใครรู้ครับว่าสุดขอบความคิดเนี่ยจะจบลงที่ใดมันสามารถขยายแล้วก็ก้าวหน้าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมองดูแล้วเหมือนขอบฟ้าที่หาสิ้นสุดไม่ได้ สังคมโลกในอนาคตไม่มีใครจะพยากรณ์ได้ครับว่าจะเป็นอย่างไรมนุษย์ผู้มีความคิดสร้างสรรค์อาจจบลงด้วยความคิดทำลายล้างตนเอง ก็เป็นไปได้นะครับคือความคิดต่างๆที่คิดว่าดีในปัจจุบันนี้ในที่สุดอาจจะก่อผลร้ายในอนาคตหรือ เขาเปลี่ยนไปทำให้เกิดความคิดร้ายๆเกิดขึ้นก็ได้ นะครับ น่าเสียดายนะครับแล้วก็น่าเสียใจกับหลายคนที่คิดสั้น ตัดสินใจฆ่าตัวตายหนีปัญหาต่างๆครับ บางคนถึงแม้ไม่ฆ่าตัวตายแต่ก็ทำลายเกียรติยศชื่อเสียงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของตัวเองและของคนอื่นด้วย จากจิตใจที่ขาดศีลธรรมและก็คุณค่าในการมองดูสิ่งต่างๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดจากกรอบความคิดที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราเองจะต้องระมัดระวังอะไรที่เป็นกรอบความคิดที่ไม่ดีที่ผิดบาปที่ไม่ชอบธรรมที่ไม่ยุติธรรมให้เราทิ้งสิ่งเหล่านี้นะครับนะสิ่งที่ เราเป็นห่วงมากก็คือว่าการยอมให้ความคิดของคนอื่นเนี่ยเข้ามาอิทธิพลเหนือชีวิตของเราอย่างมากมายถึงขนาดยอมเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เราให้ความคิดของผู้อื่นกวนใจควบคุมตัวเราถ้าเช่นนั้นเราไม่ควรฟังความคิดของคนอื่นเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ นี่หมายความว่าแต่ละคนจะต้องเรียนรู้คุณค่าของอิสระทางความคิดแห่งตน เรากำหนดคุณค่า คำพูดและความรู้สึกและการกระทำได้ด้วยตนเองนะครับแต่เราแต่ละคนจะต้องฝึกความคิดของเราพัฒนาความคิดของเราติดตามความคิดของเราว่าตั้งอยู่บนคุณค่าอะไร ชอบธรรมยุติธรรม สิ่งดีหรือสิ่งไม่ดี จุดยืนอันมั่นคงของตนนะครับจะเกิดจากอิสระทางความคิดครับ และความอิสระทางความคิดเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ความคิดใหม่ๆและก็สามารถตัดสินใจด้วยตนเองที่จะตอบสนองความคิดที่มาจากแหล่งอื่นอย่างเหมาะสมได้ครับ ผู้ที่มีความคิดอิสระอย่างเข้มแข็งและมีคุณภาพเท่านั้นครับ จะสามารถเข้าร่วมเจรจาต่อรองในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการเมืองและการศาสนา ส่วนคนที่ขาดอิสระ มีความอ่อนแอขาดคุณภาพในทางความคิดเมื่อเข้าไปเจรจากับใครเข้าวงสนทนาที่ไหนเขาจะถูกดึงถูกจูงถูกกลืนไปอย่างง่ายดายครับนี่จึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังในการที่เราเองไม่มีความคิดไม่อยู่บนพื้นฐานความคิดที่ดีของตัวเองนะครับ พี่น้องครับเราทุกคนกำลังโลดแล่นในโลกของข้อมูลข่าวสารข่าวลือข่าวจริงข่าว ไม่จริงนะครับทุกๆวันเราต้องเผชิญกับสิ่งที่มากระทบกับความคิดของเรา มีบุคคลมากมายครับพยายามยัดเยียดความคิด ว่าด้วยเรื่องโฆษณาสินค้าสินค้าโฆษณาชวนเชื่อทางสื่อต่างๆเดี๋ยวนี้มีอย่างมากมายถ้าเราขาดความเข้มแข็งขาดความเป็นอิสระขาดคุณภาพทางความคิดของตัวเราเองชีวิตเราก็จะไหลไปตามกระแสที่เต็มไปด้วยความสับสนขาดสติยั้งคิดนะครับซื้ออุตลุดซื้อตามที่เขาชักชวน นะครับ พระธรรมสุภาษิตจึงกล่าวว่าคนโง่เชื่อทุกสิ่งที่คนอื่นพูด นะครับพี่น้องครับก่อนที่ผมจะจบบทความนี้ขออย่าให้ผู้อ่านเข้าใจผิดว่า ต่อไปนี้เราจะไม่ฟังใครนะครับนะเราจะต้องยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตนเอง ใครคิดไม่เหมือนเราหมายความว่าผิดหมด อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับนะอย่าให้เราคิดเช่นนั้นโดยเด็ดขาดครับเราไม่มีใครหรอกครับที่ ปฏิเสธความคิดดีๆความคิดที่มีคุณประโยชน์ความคิดที่ทรงคุณค่าสมควรแก่นำการนำเข้ามาในกรอบความคิดของเรานะครับอย่าปิดกั้นความคิดดีๆเหล่านี้ครับแต่เนื่องจากในสังคมของเรามีทั้งดีและไม่ดี นะความคิดที่ดีและความคิดที่ไม่ดีปะปนกันอยู่นะครับคนที่เคยคิดดีในอดีตอาจเป็นคนที่คิดไม่ดีในปัจจุบันนี้ก็ได้ คนที่คิดไม่ดีในปัจจุบันอาจกลายเป็นคนที่คิดดีในอนาคตก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสติตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดแล้วก็ พยายามเข้าใจกลั่นกรองสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะเพราะฉะนั้นจงฟังด้วยมีสติแล้วก็วิเคราะห์ครับ สิ่งดีจงเก็บไว้และอะไรที่ไม่ดีไม่เหมาะสม ก็ละทิ้งไปเสียนะครับอะไรที่พอจะเก็บไว้เป็นข้อมูลก็ เก็บไว้นะครับนะเป็นประโยชน์กับเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญครับพี่น้องขอให้กรอบความคิดของเราเป็นประหนึ่งดวงตาที่ไม่เอียงไม่สั้น ไม่ยาวแต่เป็นดวงตาที่สมบูรณ์แข็งแรงมองเห็นธรรมแห่งความจริงตามพระคำของพระเจ้าครับและด้วยดวงตาเช่นนี้แหละครับเราจะสามารถแยกแยะความดีความชั่วออกจากกันก่อนที่สิ่งนั้นจะฝังตัวเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้กรอบความคิดของพี่น้องอยู่บนพระธรรมของพระเจ้าและอยู่บนความชอบธรรมยุติธรรมที่ เป็นคุณธรรมในชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับนะเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้สติปัญญากับมนุษย์ ให้เรามีความคิดก่อขึ้นในความ คิดของเราในจินตนาการของเราขอพระเจ้าทรงช่วยเพื่อเราจะมีกรอบความคิดที่ดีมีความตั้งใจในการจะดำเนินชีวิตที่ดีและเป็นพระพรแก่คนอื่นๆขอพระเจ้าทรงโปรดสอนและฝึกเราแยกแยะ ความจริงกับเรื่องไม่จริงที่มีอยู่มากมายในยุคปัจจุบันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสอนและฝึกพวกเราให้มีความมั่นคงในจิตใจและมีความชอบธรรมเป็น ยึดสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติต่อคนอื่นได้อย่างถูกต้องด้วยเถิดขอพระองค์เจ้าทรงโปรดสอนและฝึกพวกข้าพงหลายด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับให้มีกรอบความคิดที่ดีเข้มแข็งและก็เป็นพระพรแก่คนอื่นครับพบกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ